สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฝนก็จะมาแจกของรางวัลนะคะเนื่องจากในไลน์กลุ่มเรามีสมาชิกครบ หนึ่งพัน คนค่ะสองเม็ดพอเหรอสองเม็ดพอแล้วค่ะถ้ามากกว่านี้จะเข้าข่ายอนาจารนะคะขอหัวใจรัวๆเลยนะคะ อะไรค่ะฝนไลฟ์สดอะอย่าหันมาทางฉันเยอะนะฉันไม่อยากดังในกลุ่มไลน์เหมือนเธอ โหยรู้แล้วนะไม่มีใครเขาอยากดูของเธอหรอก ฝนต้องไปโรงเรียนก่อนนะคะเย็นนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะบ๊ายบายค่ะ
ฝน นี่เธอทำอะไรเนี่ย
หนูก็ไลฟ์สดนะสิคะพี่ออมทำไมเหรอคะ
เธอยังเรียนอยู่นะฝน มันไม่ดีนะรู้ไหม
การที่ยุ่งเรื่องของคนอื่นมันก็ไม่ดีนะคะพี่ออม
นี่เธอย้อนฉันเหรอฝน ฉันเตือนเธอดีๆนะ
แต่หนูไม่ชอบให้ใครมายุ่ง
หืม
มาสิพอพอพอแล้วสิใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นรูเมทจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยหนูไม่ได้อยากจะทะเลาะด้วยนะพี่ออมแต่ขอร้องเถอะอย่ามายุ่งกับหนู
ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งกับเธอหรอกนะ ถ้าเธอไม่ได้เป็นรูเมทของฉัน
อ่ะเอาล่ะเอาล่ะรีบไปแต่งตัวเถอะเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย ฝนแต่งตัวเลย เฮ้ยฟ้าโรงเรียนเขาเปิดรับนักแสดงไปแคสกันปะหนังสั้นน่ะเหรอไม่เอาอ่ะฉันขี้เกียจเฮ้ยเป็นนักแสดงเมนเลยนะไปแคสเป็นเพื่อนหน่อยดีหูยขี้เกียจจริงๆเนี่ยไปเป็นเพื่อนพี่ออมสิพี่ออมก็ไปเหมือนกันเออเดี๋ยวนะฉันไปแคสเป็นนางเอกไม่ได้แคสเป็นบทแม่เหมือนใครบางคน
เธอว่าใครเนี่ยฝน ฉันก็ไปแคสเป็นบทนางเอกเหมือนกัน
แก่แบบนี้เนี่ยนะ
หืม เธอว่าใครแก่ฝน
หนูไม่ได้เอ่ยชื่อฉันหน่อยจะร้อนตัวทำไม
โอ๊ยพอแล้ว
ตีกันอยู่ได้เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าโรงเรียนจะเลือกใครเป็นนางเอก
ได้ ฉันจะคอยดูฝน ของพี่มีไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นมีเลยอะอะไรเนี่ยเนี่ยรายชื่อพี่ออม
ไหน
นี่โหยพี่ออมเนี่ยติดแคสหนังสั้นที่โรงเรียนทุกปีเลยนะ
ไม่หรอก บทมันตรงมากกว่า
ฝนสรุปมีของเธอไหมเนี่ยไม่มีก็เห็นอยู่ว่าไม่มีจะถามทำไมเอ้าไม่ได้งานหนังสั้นแค่นี้ทำไมต้องอารมณ์เสียด้วยเนี่ยไม่ได้อารมณ์เสียแล้วก็ไม่งอด้วยพรุ่งนี้ฉันจะไปแคสงานหนังใหญ่ไม่กระจอกเหมือนงานโรงเรียนหรอก ฟ้าโอเคอะก็โอเคนะไปแคสหนังสั้นเฉยๆไม่ใช่หรออืมใช่แต่ว่ามันจะออกแนวเซ็กซี่นิดนึงนะ
ฝน มันไม่สั้นไปหรอ
หืมพี่ออมไปเข้าวัดสวดมนต์เถอะไป
ฝน พี่ไม่อยากทะเลาะนะ พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ
ขอบคุณแต่ไม่ต้องก็ได้นะฟ้าไปเดี๋ยวจะสาย ป้า หลังไหนอะหลังหลังนี้แหละมั้งไม่ใช่ ไหนหลังหลังนี้หลังนี้ เฮ้ยนู่นไงออดเดี๋ยวไปกดออดก่อน
เออมาแล้ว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 
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
จะมา cast กันใช่ไหม เป็นแฝดกันเหรอ
ค่ะ
เออจะมา cast ทั้งสองคนเลยใช่ไหม
เปล่าค่ะแค่มาเป็นเพื่อนน้องเฉยๆ
อ้าวนั่งเข้ามาข้างในก่อนเดี๋ยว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 น้องเข้าไม่ได้
ทำไมล่ะคะพี่
มันเป็นกฎของที่นี่ถ้าไม่ cast ก็ห้ามเข้ารออยู่ข้างนอกนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมช่างมันเถอะแป๊บเดียวรออยู่นี่แหละก็ได้
ไปไปไปเข้าใน มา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 นี่ นี่พี่มิ้วตากล้องของเรา
สวัสดีค่ะพี่มิว
อืมใช้ได้ไหนลองเข้าไปยืนในฉากเขียวสิพี่จะลองปรับโฟกัสดู
ค่ะพี่
เออ เอ๊ะมันแปลกๆอ๋อ
พี่พี่จะทำอะไรอ่ะ
เออ แมสแมสมันปิดหน้าปิดตาน่ะพี่จะถอดให้
บอกหนูก็ได้นี่คะพี่
อย่าคิดมากนะเราจะร่วมงานกันอยู่แล้ว
เออหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะพี่
ไหนลองโพสท่าสิ อืมเปลี่ยนท่า อืมน้องไหนๆก็เสียเวลามา cast แล้วมาถ่ายรูปกับพี่ไหมเงินดีนะ
ถ่ายรูปอะไรเหรอคะพี่
ถ่ายรูปสวยงามธรรมดาน่ะ ถ้าโอเคนะหุ่นอย่างน้องอ่ะพี่ให้ iPhone ได้เลย
ฮะไอโฟนเลยเหรอพี่
ใช่
ได้ค่ะได้ไหนๆก็เสียเวลามาแคสแล้ว
เอาน้องเอาไปถือก่อนเลยสองพันเดี๋ยวถ่ายเสร็จมารับที่เหลือ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เออน้องพี่ขอเซลฟี่หน่อยดิรูปซีเสื้อลงหน่อย
ได้ค่ะพี่ได้
เอาผมไว้ข้างหลังด้วย
ค่ะ
อืม พี่ว่านะถอดเสื้อนอกออกดีกว่ามันไม่เข้าคอนเซปต์เลย
เออ
เธอหน้ามันดูเกะกะจริง
เออ ก็ได้ค่ะ
ๆถอดเลยเร็วๆเข้า
ค่ะ
ดึงเสื้อขึ้นให้พี่หน่อย
เออทำไมต้องดึงอะคะพี่
ดึงเถอะหน้ามันเป็นคอนเซปต์ ดึงขึ้นอีก ขึ้นอีก
เออ
ขึ้นอีกนิดนึง
เออพี่มันสูงเกินไปแล้วนะ
เถอะหน้ามันเป็นคอนเซปต์
เออพี่เอาอย่างนี้ หนูไม่ถ่ายแล้ว เอาเงินพี่ขึ้นไป
เออพี่ว่าถอดเสื้อเลยดีกว่า
อย่าอย่าพี่อย่าอย่าอย่า
อยู่เฉยๆ
อย่า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ยมานี่
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไปไปช่วยด้วยค่ะ ทำไงดีทำไงดี พี่อม อย่าอย่าทำหนู
อยู่เฉยๆนะ
อย่าอย่าทำหนูหนูขอร้องนะคะอย่าทำหนูไปหนู
เถอะหน้า
อย่านะพี่หนูขอร้องอย่านะพี่อย่าหนูอย่าอย่าเอออย่านะพี่หนูขอร้องพี่เอาไปเลยสองพันหนูไม่เอาแล้ว
อืม อืม ไอโฟนเลยนะ
พี่ไม่เอาไปไม่เอาแล้วพี่เอาไป พี่เอาไปเลยสองพันหนูไม่เอาแล้วเออไม่เอาพี่อย่ามายุ่งกับหนูเอาไปพี่หนูให้ละอย่ามายุ่งกับหนูเลยพี่เอาไปสองพันอ่ะพี่อ่ะหนูให้ละพี่นะพี่อ่ะ
อ่านะ นี่ อืมนะ อยู่เฉยๆอ่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาได้ไงอ่ะ
หยุดฉันถ่ายพวกแกอยู่นะ
เฮ้ยอะไร ผมทำงานของผม
ไม่เป็นไรนะฝน พี่ออมหนูขอบคุณนะคะที่มาช่วยหนู
ไม่เป็นไรฝน พี่ช่วยเพราะเราเป็นรูเมทกัน
ฝนจำไว้เป็นบทเรียนนะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกค่ะพี่ฟ้า เอ๊ะ หานางแบบหุ่นเซ็กซี่ใส่ชุดว่ายน้ำ budget หนึ่งหมื่น หยุดเลย
เลย
หมื่นหนึ่งเลยนะ
ไม่ได้นะฝน ไม่รู้จะเข็ดจากหลาบหรือไง
ใช่ประสบการณ์อะมีไว้สอนใจไม่จำบ้างหรือไงแต่ครั้งนี้เขาอาจจะไม่หลอกก็ได้ให้ไปเถอะนะไม่นะให้ไปเถอะ
ไม่ ไม่ได้ ไม่ให้ไป
นะ ไม่นะไม่ได้
ไม่ให้ไป แม่ หนูเข้าใจนะว่าแม่เป็นห่วงหนูอะแต่หนูขอเถอะ เรื่องลูกเขยแม่ยาย ไม้เบื่อไม้เมากันเนี่ย
ออมแม่พูดจริงๆนะแม่เห็นมิ้วโทรคุยกับผู้หญิง
เขาอาจจะเป็นลูกค้าหรือเพื่อนก็ได้
เพื่อนอะไรพูดหวานขนาดนั้น
พอแล้วค่ะแม่ หนูไม่มีสมองมาคิดเรื่องนี้ หนูต้องไปทำงาน ถ้าแม่ว่างจัด แม่ก็ไปหางานทำก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องมานั่งจับผิดสามีหนู
ออม แม่ไม่ยุ่งก็ได้ลูก
แม่ ได้ข่าวหน้าแตกเลยเหรอ จำไว้ ทีหลังอย่ายุ่งเรื่องของครอบครัวคนอื่นเขา
มิ้ว ลงมาเก็บจานให้เรียบร้อยก่อน
ไม่เก็บ
ไม่รู้จะหลงไปถึงไหนออมเอ้ย
<laughs> แม่วันๆแม่ไม่ได้ใช้เงินอยู่แล้วผมขอแล้วกันนะ
มิวทำไรอ่ะ ขโมยเงินแม่เหรอ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เออเอาเงินแม่ไปหมดเลยเหรอเนี่ย
จริงอยู่ที่เขาไม่มีงานทำแต่ลำพังเงินที่ตัวเองให้มามันก็พอแล้วนะ อีกอย่างทำไมเขาต้องมาขโมยเงินแม่ตัวเองด้วย
แม่ หนูบอกแล้วไง แม่เลิกยุ่งกับสามีหนูได้ไหม
ออม แม่ก็ไม่อยากยุ่งนะแต่มิ้วขโมยเงินแม่
แม่แม่จะใส่ความอ่ะแม่มีหลักฐานเหรอ
ก็แม่เห็นกับตาไง
พูดเองเออเอง
แม่ หนูก็ไม่ได้อยากจะว่าแม่หรอกนะ แม่มีหลักฐานหรือเปล่า
ออม นี่หนูว่าแม่โกหกเหรอ
พอพอพอ ถ้าแม่อยู่นี่แล้วไม่มีความสุข แม่ไปอยู่กับพี่โบ๊ทก็ได้นะ
ออม ถึงก็ไล่แม่ซะเหรอ
หนูไม่ได้ไล่ หนูบอกว่าถ้าแม่ไม่มีความสุข ดีกว่าวันๆ มานั่งจ้องจับผิดสามีหนู
ออม ระวังเถอะเวรกรรมจะตามทัน หนูเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเหรอ
ใช่ หนูเห็นกงจักรเป็นดอกบัว สามีหนูว่าดอกบัว ส่วนแม่น่ะกงจักร
ออม ออมเอ้ย
ตัวเองเขาไปก่อนนะ
อืมเรารีบกลับนะเขาคิดถึง
นี่พันหนึ่งเอาไว้ซื้อข้าวกินนะ
ขอบคุณนะ เขารักตัวเองที่สุดเลยแหละออม
ออมก็รักมิวนะ แม่คะ หนูไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า รีบกลับนะลูก
ค่ะแม่ เอ๊ะ ลืมมือถือเหรอเนี่ย
แม่ แก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่นะ อย่ามายุ่งกับผม ผมเตือนแล้วนะ
จะหาเรื่องอะไรแม่อีกอะมิ้ว
ผมไม่ได้หาเรื่อง ผมทำจริง
ทำตัวเป็นนักเลงเกาะเมียกินไปวันๆฮะ
หืม ว่าผมเกาะเมียกินเหรอ
โอ๊ยมิวทำไมทำกับแม่อย่างเงี้ย
นี่มันยังน้อยไป
อย่า
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไร พอดีแม่ล้มกำลังจะมาช่วยแม่
ออมช่วยแม่ด้วย
ไม่ต้องมายุ่ง แม่ลุกขึ้นก่อนค่ะ
ออม อะไรกันเนี่ย แม่เขาลื่นล้ม พี่กำลังจะไปช่วย
อ๋อ เหรอ แม่ หนูผิดเอง แม่พูดถูก หนูเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นคนเลวเป็นคนดี
ออม นี่พูดเรื่องอะไรอ่ะ พี่งงไปหมดแล้ว
ฉันเห็นหมดทุกอย่างแล้ว ว่าทำอะไรกับแม่ฉันบ้าง ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ออม ได้ นับตั้งแต่วันนี้เราเลิกกัน
ถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องมาพูดว่าเลิกกัน ออกไปจากบ้านฉัน
อืม
ความรักที่บริสุทธิ์ที่หล่อเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโต ก็คือความรักของพ่อแม่นะครับ จริงอยู่การที่เรามีครอบครัวเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ แต่ถ้าหากเรามีคู่ครองที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะครับ
แม่จ๋าทุกคำที่แม่พูด หนูกลับไม่เชื่อเลย แต่คนอื่นพูด หนูกลับเชื่อสนิทใจ
ธรรมดาลูกหนูหลงเขา
แม่ หนูขอโทษ
มือที่คอยไกวแปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้